Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้เราจะมาพูดถึง Crossbone Gundam X1 Full Cloth นะครับ ตัวนี้ก็เป็น mobile suit สาย LETHAL นะครับผมประเภทรอบด้านนะ ที่ยืนอยู่แนวหน้านั่นเองนะครับ ความถนัดภูมิประเทศของเขาก็คือบนอวกาศและบนพื้นดินจะได้รับโบนัสนะครับ ส่วนน้ำเนี่ยจะสูญเสียค่า status ครับ เรามาดูค่า status ของเขากันว่าจะเป็นยังไงนะ เริ่มแรกเลยนะครับผม HP จะอยู่ที่ 97,000 นะครับ โจมตี beam 4,000 นะ โจมตีวัตถุ 800 ป้องกัน beam 1,100 ป้องกันวัตถุ 800 critical damage 36 แม่นยำ 212 หลบหลีก 116 ว่องไว 1,495 และฟื้นฟู EN 349 นะครับ จากค่า status เอาแต่เฉพาะค่า status ก่อนนะ จะเห็นชัดเจนว่าตัวนี้เป็นประเภทรอบด้านที่ ทำ damage ได้นะครับ โดยการใช้ beam นั่นเองนะ เพราะว่า damage beam อยู่ที่ 4,000 นะครับผม ก็ ค่อนข้างโหดโหดหนักเลยนะครับ ส่วนเรื่องค่าป้องกันเนี่ย อันนี้ค่อนข้างที่จะ เบานะครับผมค่อนข้างที่จะบางนะ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอันนึงก็คือเรื่องของความว่องไวนั่นเองนะครับ อยู่ที่ 1,400 เลยนะครับผม ก็จะมีอยู่ 2 จุดนะครับ ต่อมาเรามาดู skill ของเขากันว่าเป็นยังไงนะครับผม skill แรกเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับ ชื่อว่า Full Cloth นะ ขณะเริ่มต่อสู้นะครับผมศัตรูทุกตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเสกนั่นเองครับ โอกาสติด 100% นะครับ จะมีการติดสถานะ limit break แบบลบนะครับผมก็จะลบ limit break อยู่ที่เลเวล5นะครับ ลบ 5 ไปเลยนะ ตัวเองนะครับผมจะมีการอัพพลังโจมตีลำแสง beam ในรูปแบบ chain นะครับ ค่าตั้งต้นเนี่ยก็จะให้อยู่ที่ 100,000 หน่วยนะครับ แล้วก็จะไปต่ออีก 1 หน่วยต่อ 1 chain นั่นเองนะ ถัดมานะครับผมฝ่าวิกฤตโจมตีนะครับ อัตราเพิ่มความเสียหายของฝ่าวิกฤตจะอยู่ที่ 100% ต่อ 1 ชนิดนะครับ มีความต้านทานกับดักด้วยนะ กับดักก็อยู่ที่ 70 วินะครับผม สร้างความต้านทานทำลายยุทโธปกรณ์นำเล็บโจมตีโดน 100% โจมตีตรงตัว แล้วก็มีการติดสถานะ limit break แบบบวกให้กับตัวเองด้วยนะครับ ก็ limit break บวกอยู่ที่เลเวล5นะ ตั้งค่าเลเวล limit break ด้วยนะครับ แล้วก็ลด suppression ด้วยนั่นเอง อัตราในการลดของ suppression จะอยู่ที่ 100%ครับ ต่อมาจะเป็น skill ธรรมดาที่ 2 นะครับ มีชื่อว่า Peacock Smasher นะ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผม โจมตีแนวหน้าลำแสง beam โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหาย โจมตีแบบกล้าตายนะครับ damage ของการโจมตีกล้าตายจะเพิ่มให้อยู่ที่ 200% นะ ส่วน damage ที่จะสะท้อนกลับเข้าหาตัวเองก็คือ 10% นั่นเองนะครับผม โจมตีโดน 100%โจมตีในรูปแบบ chain ด้วยนะครับ ความรุนแรงอยู่ที่ 1%ต่อ 1 chain โจมตีตรงตัว โจมตีทะลุ barrier คุ้มครอง ทะลุบล็อกศูนย์ความเสียหาย ทะลุ absorb ด้วยนะครับผม มีโอกาส 100% นะที่จะ down level unit นะครับก็คือ down level ศัตรู แนวหน้านั่นเองนะครับผม เลเวลที่จะถูกลดนะครับผมก็จะลดทีละ100เลเวลนะ limit ที่จะสุดก็คือ 1,000 เลเวลนะครับ ต่อมามีการเคลียร์สถานะ Attack ด้วยนะครับผมสกิลเคลียร์ Attack นะแล้วก็ 100% ที่จะล้างกำแพงเหล็กนะครับ ส่วนตัวเองเนี่ยจะติดสถานะฝ่าวิกฤตฟื้นฟูนะครับผม จำนวนในการฟื้นฟูนะจะอยู่ที่ 5% ต่อ 1 ชนิดนะครับช่วงเวลาก็จะฟื้นฟูอยู่ที่ 1 วินั่นเองนะมีการก่อสภาวะมึนงงใส่ศัตรูนะครับ ระยะเวลาในการติด stun เนี่ยอันนี้เขาไม่ได้เขียนชัดเจนนะครับน่าจะเป็นที่ 20 วินั่นเองนะก่อสภาวะโจมตีระยะประชิดไม่ได้นะครับก่อสภาวะโจมตีระยะไกลไม่ได้แล้วก็ก่อสภาวะห้ามใช้ skill ด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็น skill ธรรมดาที่3นะครับผมมีชื่อว่ามุลามาสะบัตเตอร์นะครับ โจมตีแนวหลังลำแสง beam โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายโจมตีกล้าตายด้วยนะครับผม damage ก็จะเพิ่มให้อยู่ที่ 200% นะสำหรับโจมตีกล้าตายนะครับส่วน damage ที่จะสะท้อนกลับเข้าหาตัวเองก็จะอยู่ที่ 10% นะครับผมโจมตีโดน 100% โจมตีในรูปแบบ chain ด้วยความรุนแรงอยู่ที่ 1% ต่อ 1 chain นะโจมตีตรงตัวโจมตีทะลุ barrier คุ้มครองทะลุบล็อกศูนย์ความเสียหายทะลุ absorb ด้วยนะครับมีโอกาส 100% ที่จะ down level ศัตรูด้วยนะครับผมก็จะลดทีละ 100 เลเวลนะครับ limit สูงสุดก็จะอยู่ที่ 1,000 เลเวลนั่นเองนะ มีการติดสถานะ clear attack ด้วยนะครับผมแล้วก็ล้างกำแพงเหล็กครับ ต่อมาจะเป็น skill ธรรมดาที่ 4 นะครับผมมีชื่อว่า Skull Head Knuckle Guard นะครับ โจมตีแนวเส้นตรงลำแสง beam โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายโจมตีแบบกล้าตายนะครับ อัตราความเสียหายของโจมตีกล้าตายก็จะอยู่ที่ 200% นะ damage ที่จะเข้าก็คือ 10% นั่นเองนะครับ damage ที่จะสะท้อนกลับเข้าหาตัวเองคือ 10% ต่อมาโจมตีโดน 100% โจมตีในรูปแบบ chain นะครับความรุนแรงอยู่ที่ 1% ต่อ 1 chain นะโจมตีตรงตัวนะครับผมโจมตีทะลุ barrier คุ้มครองทะลุบล็อกศูนย์ความเสียหายทะลุ absorb นะครับ ติดสถานะ clear attack ด้วยนะแล้วก็ล้างกำแพงเหล็กนะครับผมส่วนตัวเองเนี่ยจะมีการ level up ให้กับตัวเองด้วยนะครับ เลเวลที่จะเพิ่มเข้ามานะครับผมก็จะอยู่ที่150เลเวลนะส่วน limit เนี่ยก็จะมีให้อยู่ที่ 1,000 นะครับผม ต่อมาจะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายนะครับมีชื่อว่ามุลามาสะบัตเตอร์แบบโจมตีกวาดนะครับ โจมตีทุกตัวลำแสง beam ติดชะงักโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายโจมตีแบบกล้าตายนะครับ damage ของการโจมตีกล้าตายในท่าไม้ตายเนี่ยจะเพิ่มให้ 300% นะครับผมส่วน Damage ที่จะสะท้อนใส่ตัวเองเนี่ยจะอยู่ที่ 20% นะครับ โจมตีโดน 100% โจมตีในรูปแบบ chain ความรุนแรงอยู่ที่ 1% ต่อ 1 chain นะ โจมตีตรงตัวนะครับผม โจมตีทะลุ barrier คุ้มครอง ทะลุบล็อกศูนย์ความเสียหาย ทะลุ absorb นะครับ มีโอกาสแสดงผล 100% ที่จะ down level ศัตรูด้วยนะครับผม ก็จะลดไปทีละ 100 เลเวลนะครับ ส่วน limit ในการลดเนี่ยจะอยู่ที่ 1,000 นั่นเองนะครับผม ติดสถานะ Clear Attack ล้างกำแพงเหล็กด้วยนะครับพรรคพวกทั้งหมดจะมีการติดสถานะฟื้นฟู EN นะครับผม ก็จะมีการฟื้นฟู EN ให้อยู่ที่ 10% นั่นเองนะ ส่วนตัวเองนะครับจะมีการติดสถานะ Level Up ด้วยนะครับ ก็จะเพิ่มให้ทีละ 150 เลเวลนะ limit ที่จะได้ก็คือ 1,000 เลเวลนะครับผม ต่อมาเรามาพูดถึงท่าไม้ตาย Lethal นะครับ มีชื่อว่าโจมตีรุนแรงต่อเนื่องนะ เงื่อนไขในการใช้งานก็คือบล็อกทั้งหมดจะต้องใช้ท่าไม้ตายครบ 20 ครั้งนะครับ ท่านี้ก็จะออกมานั่นเอง โจมตีเดี่ยวนะ ศัตรูที่มี HP ต่ำที่สุดจะเล็งตัวนั้นนะครับ ลำแสง beam ติดชะงักโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายโจมตีแบบกล้าตายนะครับผม damage ของการโจมตีกล้าตายจะให้อยู่ที่ 500% นะครับ ส่วนอัตราสะท้อนกลับเนี่ยก็จะอยู่ที่ 30% นั่นเองนะ โจมตีโดน 100% โจมตีในรูปแบบ chain นะครับ ความรุนแรงจะอยู่ที่ 1%ต่อ 1 chain โจมตีตรงตัว โจมตีทะลุ barrier คุ้มครอง ทะลุบล็อกศูนย์ความเสียหาย ทะลุ absorb นะครับ มีโอกาส 100% ที่จะ down level ฝั่งศัตรูด้วยนะ อันนี้โจมตีเดี่ยวนะครับผม ก็ ลดเลเวลทีนึงเนี่ยคือลดอยู่ที่ 500 เลเวลเลยนะครับ ส่วน limit ที่จะลดไปถึงก็คืออยู่ที่ 1,000 เลเวลนั่นเองนะ มีการติดสถานะ Clear Attack ด้วยนะครับผม แล้วก็ล้างกำแพงเหล็กนะ เรามาสรุปกันนะครับผม Crossbone X1 ตัวนี้นะครับไม่มีอะไรมากเลยนะ จุดเด่นของเขาเลยก็คือจะเป็นเรื่องของการ down level ฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็ up level ฝั่งตัวเองนะครับ โดยเฉพาะ up level ให้กับตัวเองนะ อันนี้จะเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับผม โดยเฉพาะ ท่าไม้ตายนะครับ แล้วก็ท่าไม้ตาย Lethal นั่นเองนะ ซึ่ง skill ธรรมดาของเขานะครับจากที่ดูแล้วคือไม่ต้องไปซีเรียสก็ได้นะครับผมใน skill ธรรมดานะ เพราะว่า คือมันรวมอ่ะ ในท่าไม้ตายอ่ะมันรวมให้หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตัวเนี้ยเน้นในการใช้ท่าไม้ตายนะครับผมบวกกับว่าเขามี damage ในการโจมตี beam เป็นหลักนะ แล้วท่าไม้ตายก็เป็นการเล่นโจมตี beam นะครับผมระยะใกล้นะครับ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะอันนี้ก็ชัดเจนนะครับผมว่าในท่าไม้ตายก็โจมตีแล้วลดเลเวลฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็ up level ให้กับตัวเองนั่นเองนะ อันนี้เป็นการ สร้างความได้เปรียบนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มความได้เปรียบโดยการติดสถานะด้วยนะครับผมก็คือโจมตีทะลุ barrier คุ้มครองนะครับทะลุบล็อกสูญเสียหายแล้วก็ทะลุ absorb นะ ส่วนตัวเองเนี่ยติดสถานะ Clear Attack ด้วยนะครับผมซึ่ง Clear Attack ก็คือว่าจะไม่สนใจ การบวกสถานะเพิ่มค่าป้องกันเพิ่มค่าโจมตีอะไรพวกนี้ จะไม่เอามาคิดนะครับผม ก็คือค่า status ฝั่งตรงข้ามเพียวๆเลย แต่ว่าฝั่งเราอ่ะคือเอาทุกอย่างมาคิดหมดนะครับผม มันก็จะเป็นในลักษณะนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราได้ เล่นตัว mobile suit ที่มี skill Clear Attack นะครับอันนี้แนะนำเลยนะว่าควรจะเป็น3ม่วงนะครับผมเหตุผลก็คือจะได้เอา Co-op Unit เนี่ยติดตั้งเข้ามาให้กับตัวเองด้วยนะ ยิ่ง damage ห่างกันเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ไม่ใช่ดิยิ่งค่า status ห่างกันเท่าไหร่นะแล้วก็บวกกับว่าฝั่งตรงข้ามเลเวลลดฝั่งเราเนี่ยเลเวลขึ้นนะครับ level up ด้วยอันนี้จะยิ่งโหดนะครับผมในส่วนท่าไม้ตายรีทอนะครับอันนี้ก็น่าเสียดายนะที่มันโจมตีแค่ตัวเดียวนะครับผมแต่ว่ามันลดเลเวลค่อนข้างเยอะนะ ลดทีละ500เลเวลเลยนะครับ แต่มันเขียนว่า limit ในการลดเลเวลอยู่ที่ 1,000 นั่นหมายความว่าถ้าศัตรูนะครับผม limit เลเวลมันอยู่ที่ 1,000 แล้วนะครับ ท่านี้ก็จะไม่เป็นผลนะเพราะว่ามันลดสุดแล้วนะครับสูงสุดนั่นเองนะโอเคครับผมถ้าหากว่าใครได้ตัวนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ตัวนี้จะเน้นไปในเรื่องของการ ลดเลเวลศัตรูและเพิ่มเลเวลให้กับตัวเองนะครับผมบวกว่ามีการโจมตีแบบทะลุนะครับแล้วก็มีการเล่นสถานะใหม่คือ Clear Attack ด้วยนั่นเองนะตัวนี้สามารถเป็นตัว damage ได้นะครับอันนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าโจมตี beam เนี่ยอยู่ที่ 4,000 เลยทีเดียวนะครับผมโอเคครับ ขอให้มีความสุขกับเกมครับ